เพื่อนๆคะเพื่อนๆเล่นไลน์กันบ้างไหมคะ เพื่อนๆทราบไหมคะว่าไลน์นี้สามารถสร้างรายได้ได้ด้วยนะคะ เพื่อนๆรู้จัก line voom ไหมคะ นี่ค่ะด้านข้างนี่ค่ะ ดูดูนี่นี่เห็นไหมคะ เดี๋ยวพาเข้าไปดูไลน์นะคะ นี่โปรแกรมไลน์จะเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะเข้าไปมันก็จะมี นี่คือโปรแกรม line voom นะคะ เนี่ยค่ะ เราก็สามารถเลื่อนเล่นได้เหมือนกับ TikTok เลยค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ เลื่อนไปเล่นเรื่อยๆนะคะ เราจะพาเข้าไปตรงที่ระบบเรานะคะ นี่ค่ะ เราเข้าไป มันจะมีกฎการสร้างรายได้นะคะ สร้างรายได้ด้วยวิธีไหนนะคะ เพื่อนต้องมีคนติดตาม1 3,000 คนก่อน ระบบ line voom ก็หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะคล้ายๆ TikTok นะคะ เราโพสต์ออกไปแล้วเราก็ กฎของการสร้างรายได้เขาจะน้อยกว่านะคะ แค่ 300 คนนะคะ แล้วก็มีการดูวิดีโอถึง 30 ชั่วโมงก็พอค่ะ แล้วเขาก็จะให้เราสร้างรายได้ได้ด้วยวิธีไหนก็ ไว้เจอกันคลิปใหม่